สวัสดีจ้าพี่น้องพอกันอีกแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ พี่น้อง <coughs> เขาไปเก็บอันนี้มานะคะ มอนลูกม่อน ลูกหมอน ลูกม่อนนะคะ พี่น้องเนาะ เขาสิมาเฮ็ดแยมค่ะพี่น้อง มอนเบอร์เบอร์ มอนเบอรี่นะคะเขาสิมาเฮ็ดแยมเลยพี่น้องแล้วค่อยล้าง ค่อยล้างสะอาดแล้วนะพี่น้องเนาะ ล้างสะอาดแล้ว ไปสิ อ่า ทำมาทำแยมแยมกับมีบ่มีหยังเลยค่ะพี่น้องใส่นี่แหละค่ะใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่เกลือนะคะพี่น้องใส่เกลือเนาะ เกลือน้ำน้ำตาล ผู้ใดสิใส่น้ำผึ้งก็สิใส่น้ำผึ้งลงไปจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สิมีแป้งข้าวโพดนะคะพี่น้องเนาะ มีแป้งข้าวโพดค่ะพี่น้องจ้า ใส่ แป้งข้าวโพดนะคะพี่น้อง แป้งข้าวโพดก็เอาหยกมาทางอันนี้เลยนะใส่ ใส่เขาเวลาใส่เขาก็ใส่ใส่อันนี้นะคะพี่น้องละลายน้ำเนาะเดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้ะพี่น้องจ้าเนาะ เดี๋ยวก็สิเอาออก ไปใส่ใน ไปใส่กระทะเนาะค่ะ ไปใส่กระทะนะพี่น้องพี่น้องจะเสียวเห็นล้างสะอาดแล้วนะคะ ใส่กระทะนะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ มีสีแดงน้ำนะพี่น้องเนาะ <coughs> สีขันมีแต่สีดำๆค่ะสีบ่มีรสเปรี้ยวเลยค่ะพี่น้องค่ะ เออก็มีแบบมะนาวใส่น้ำเนาะพี่น้องเนาะบีบมะนาวใส่น้ำจักหน่อยเนาะ ให้มันหอมจ้ะพี่น้องจ้า ค่ะ ใส่น้ำลงไปนะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เปิดแก๊สเลยค่ะพี่น้องจ้า ถอยออกมาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เปิดแก๊สถอยออกมาจักหน่อย ค่อยซูมได้อยู่พี่น้อง ถอยออกมา ซูมได้อยู่เนาะเดี๋ยว สิค้างไว้ประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไฟแห้งจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าบ้านได้ใส่น้ำตาลเนาะต้มสักก่อนพี่น้องค่ะโอ้ยกระเด็นมาใส่ข่อย นะคะ ต้ม ค่ะพี่น้องสิใส่น้ำตาลลงไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ไปกะเอาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ใส่น้ำผึ้งลงไปจักหน่อย ครึ่งทัพพีนี่นะคะพี่น้อง ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะพี่น้องเนาะ อันนั้นใส่ที่หลังค่ะพี่น้องเอียงก็ นะข้าวโพดเนาะค่ะ แป้งข้าวโพดใส่ที่หลังนะคะพี่น้องเด้อ ใส่มะนาวลงไปค่ะบีบสูงๆนะพี่น้องสิบ่ได้ขมเนาะ ใส่จักสองเปียงนะพี่น้อง ใส่น้ำลงไปหลายเติบเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าขอยย่านบักม่วนเนี่ยมันบ่เละปานใดนะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิเอาของเฮ็ดมื้อนั้นมาลงใส่นำกันนำพี่น้องจ้าเดี๋ยวให้มันใกล้สิแล้วก่อนเนาะค่ะ มื้อนั้นมันดำโพดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเอามาผสมกันกับม้วนนี้เนาะม้วนนี้บ่ดำ สีสวยเลยค่ะ เนาะ อันมือมือเก็บมาจากอุบลนะมันดำมันสุกโพด เดี๋ยวมาให้เบิ่งค่ะพี่น้องจ้า แต่ว่าออกก็สวยอยู่ค่ะพี่น้องสวยคนละแบบแล้วค่ะนี่จ้ะ เอามาแต่อุบลเฮ็ดเรียบร้อยแล้วกินไว้แล้วได้เต็มนี่ <laughs> ได้เต็มนี่ได้อพี่น้องเต็มขวดเลยนะขวดกาแฟเนาะ พูดละ <laughs> กินเหลือติ๊บเดียวเองบ่หลายค่ะแบ่งแบ่งน้องไปนำเนาะ เอาว้าว เฮ้ยสับปะรดลองดูสิล่ะ เอาแช่เย็นเลยสิแซ่บป่ะ เออเออหอมไหม เอา เอาสอนป่ะ คืออะไร ว่าอันมันมันยืดบ่มันคือแย่มบ่ ที่มึงซื้อมาว่าน นี่เปรี้ยวจังหน่อยบ่
พอแล้วเปิดเลยเปลี่ยนแล้ว
เปรี้ยวหรอบ่ บักนัด ค่ะพี่น้องค่ะก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ เยี่ยม เดี๋ยวเขาสิไปเอาอัน อันเก่ามาเทใส่น้ำกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อ่า ข้อยอาจสิบ่ใส่แป้ง แป้งข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอันเก่ามีแป้งข้าวโพดอยู่แล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิไปเอามาเทใส่เนาะ เก่าก็สิสีออก เดี๋ยวนะรีไฟจักหน่อยแล้วพี่น้อง สีดำๆจักหน่อยแล้วพี่น้อง สีดำๆจักหน่อย นั่นนี่นะคะพี่น้อง มาปนกัน ก็สิกลายเป็นสีดำคือเก่าแหละพี่น้องจ้ะ <laughs> บ่เป็นหยังค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอ่า ค่อยใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะตั้งแต่อันเก่าเลยสิบ่ใส่มันก็สิเหนียวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สีสวยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ สีสวยงาม ตามท้องเรื่อง จะออกเป็นสี นี่เลยค่ะพี่น้องบ้านนี้ อยู่ต้นหลังบ้านอ่ะอยู่กรุงเทพก็เบิดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ป้าไม่ใช่ป้าข้างนี่แล้วเนี่ยข้างบ้านแล้วปลูกเนาะค่ะ แล้วปลูกแล้วเราบ่กินแล้วไว้ ไปเอามากินเลยค่ะว่าซั่น ปลูกปลูกปลูกจังได๋ปลูกแล้วบ่กิน <laughs> ใบมันก็บ่เห็นสิกินได้ละก็ได้แล้วก็ปลูกจักว่าเราปลูกแค่ยังไม่ใหญ่กันนี้ <laughs> ปลูก คือว่าหั่นล่ะ เอาไปฝังไว้มันก็ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวสิให้ยายติ๋มซิมเบิ่ง ยายติ๋มเอ๋ยมาซิมให้ข่อยแหน่เด้อ ยายยายติ๋มซิม มันแซ่บบ่ ค่ะพี่น้องได้แล้วเนาะค่ะเนาะ ปิดแก๊สเลยนะคะพี่น้องเด้อ ไปค่ะพี่น้อง ไปหม่องมันบ่ฮ้อนเนาะ ฮ้อนบ่ไหวพี่น้องจ้า ร้อนร้อน พี่น้องจ้าข้อยสิใส่หม้ออันสิใส่อันขวดเก่านี่ละเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ขวดเก่านี่ล่ะพี่น้อง ใส่ที่ฮ้อนๆอยู่นี่ล่ะพี่น้องจ้า จังบ่อันเหนียวจังบ่ติดเด้อพี่น้อง ยายติ๋มซิมแล้วว่าแซ่บ อร่อยว่าซั่น คุณแล้วบาดนี้ ยามมันออกพุ่นเนาะจั่งสิได้กินใหม่เด้บาดนี้พี่น้อง ปีหนึ่งมันก็สิออกเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะ มอนเบอร์เบอรี่นี่เนาะ มอนเบอร์เบอรี่มอนเบอร์เบอรี่โอ้ยเว้ายาก <laughs> อ่ะก็ใส่ขวดซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้องสิได้ประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็สิได้ลาพาจากกันไปแล้วนะคะพี่น้องจ้า ได้หลายเติบอยู่พี่น้องจ้า กะ เก็บอันสุดท้ายนะพี่น้องนี่ แซ่บเลยค่ะพี่น้อง ยายกินยายได้เต็มท่า เอาท่ากับขนมปังแครกเกอร์ก็ได้เนาะพี่น้องแย่ม ไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ